时事。
ในราชวงศ์หมิง แผ่นดินตกอยู่ในความวุ่นวายจากการลุกลานของโจรสลัดญี่ปุ่น แต่หัวหน้าโจรสลัดกลับไม่ใช่คนญี่ปุ่น แต่กลับเป็นคนในราชวงศ์หมิง เขามีนามว่าหวังจื้อ หวังจื้อต้องการอำนาจและต้องการโค่นล้มราชวงศ์หมิง เพื่อตนเองนั้นจะได้ขึ้นมาปกครองแผ่นดิน เขาได้ก่อตั้งกองทัพและร่วมมือกับญี่ปุ่นในการต่อกรกับราชวงศ์หมิง ทั้งทหารญี่ปุ่นรวมถึงกลุ่มโจรสลัดที่รับจ้างเพื่อเงิน พวกเขาจึงมั่นใจในการต่อกรกับราชวงศ์หมิงได้ ผมมีโปรดีราคาเด็ดจาก Netflix มาแนะนำนะครับ ราคาพิเศษ 139 บาท รองรับทุกอุปกรณ์ มีซีรีส์และหนังมากกว่า 10,000 รายการ สมัครแล้วดูได้ทันที 24 ชั่วโมง โหลดหนังไว้ดูออฟไลน์ก็ได้ ใช้เมลเดิมตลอดอายุการใช้งาน และประวัติการดูก็ไม่หาย ดูหนังมันๆเพลินๆ แอดไลน์ที่หน้าจอ หรือคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ทัพของหวังจื้อก็ได้พ่ายแพ้ไป และทำให้หวังจื้อถูกจับตัวและก็ถูกจำคุก หลังจากนั้นลูกบุญธรรมของหวังจื้ออย่างเหมาไห่เฟิงก็ได้สืบทอดเจตจำนงของพ่อบุญธรรมและรวบรวมโจรสลัดนับพันคนบุกเข้ามาน่านน้ำเจ้อเจียงปล้นสะดมชาวบ้านอีกครั้ง จนทำให้ชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนมาก พวกเขาเข้ายึดครอง สร้างป้อมปราการเพื่อสะสมกำลัง เตรียมความพร้อมเพื่อจะบุกเมืองหลวงของราชวงศ์หมิง ราชวงศ์หมิงรู้ดังนั้น จึงได้สั่งการให้แม่ทัพอยู่ต้าโหยนำทหารที่มากกว่าพวกโจรสลัดบุกเข้าไปในฐานที่มั่นของพวกโจรสลัด และก็หวังว่าแม่ทัพยูจะสามารถจัดการกับกองทัพของผู้รุกรานได้ แต่การบุกของแม่ทัพยูที่มีกำลังที่มากกว่า ไม่มีการวางกลยุทธ์ และก็มั่นใจว่ากำลังคนที่มีมากกว่าจะชนะได้ แต่กลับโดนโจรสลัดเล่นงานอย่างหนัก จนไม่อาจที่บุกเข้าจัดการกับพวกมันได้เพราะพวกโจรสลัดได้เปรียบด้านชัยภูมิ ถึงแม้จะมีคนที่น้อยกว่า แต่ก็สามารถทำให้ทหารของแม่ทัพยูล้มตายไปหลายคน ด้วยการนี้แม่ทัพยูจึงต้องสั่งถอยทัพทันที และคนที่อยู่เบื้องหลังการต้านทัพของแม่ทัพยูนั่นก็คือเสือเฒ่าที่คอยวางแผนรบ เขามีชื่อว่าคาวาสวะจากตระกูลมัตสึระคนจากญี่ปุ่น เขาถูกส่งมาเพื่อสร้างความปั่นป่วนในราชวงศ์หมิง เสือเฒ่ายังเป็นอาจารย์ขององค์ชายเหมาลูกบุญธรรมของหวังจื้อ องค์ชายเหมาต้องการทำสงครามเพื่อกดดันให้ราชวงศ์หมิงปล่อยตัวพ่อของเขาออกมาและเข้ายึดครองเมืองหลวง แม่ทัพยูหลังจากแพ้ศึกและได้รับบาดเจ็บ ตัวแม่ทัพเองก็ต้องการจะปลุกอีกครั้งในเร็วๆนี้ แต่ใต้เท้าหูขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของมณฑลเจ๋อเจียงได้เข้ามาห้ามเพราะเป็นห่วงแม่ทัพยู ด้วยอาการบาดเจ็บที่ยังไม่หายดีและขวัญกำลังใจของทหารก็ยังอ่อนแอจึงไม่เหมาะที่จะเข้าโจมตีใต้เท้าหูยังได้พาแม่ทัพฉีมาแนะนำให้กับแม่ทัพยูได้รู้จักแม่ทัพฉีจึงบอกว่ารีบร้อนไปจะไม่เป็นการดีแม่ทัพฉีจึงเข้ามาแนะนำตัวกับแม่ทัพยูแม่ทัพยูได้ยินชื่อเสียงของแม่ทัพฉีในการออกศึกชนะศึกมาหลายครั้งจึงถามกลับไปว่าถ้าเห็นแผนของข้าไม่เหมาะสมแล้วท่านมีแผนที่ดีกว่านี้ไหมแม่ทัพฉีก็ตอบไปตามตรงว่าตอนนี้เขายังไม่มีแผนในการบุกโจมตีพวกมันไต่เท้าหูจึงบอกกับแม่ทัพยูไปว่าเขาเป็นห่วงแม่ทัพยูที่ใช้เวลานานเกินไปในการปราบโจรสลัดจึงเชิญแม่ทัพฉีเข้ามาช่วยในการรบครั้งนี้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากแม่ทัพยูก็ไม่ปฏิเสธในการช่วยเหลือในครั้งนี้เขานับถือใต้เท้าหูและจะทำตามที่ใต้เท้าหูสั่งแต่ดูท่าทางแล้วแม่ทัพยูยังรู้สึกไม่ค่อยชอบแม่ทัพฉีเพราะแม่ทัพฉีกำลังจะทำหน้าที่แทนเขาใต้เท้าหูจึงได้แต่งตั้งแม่ทัพฉีเป็นคนคุมกองทัพหน้าเพื่อบุกปราบโจรสลัดให้สิ้นซากแม่ทัพฉีน้อมรับหน้าที่และจะทำให้สุดความสามารถ หลังจากนั้นแม่ทัพฉีก็จัดทัพเพื่อเดินทางไปยังเขตที่ตั้งของพวกโจรสลัดพวกเขาเดินทัพตั้งค่ายให้ใกล้พวกมันมากที่สุดแต่แม่ทัพฉีกลับไม่ยอมออกคำสั่งบุกเขาจัดขบวนทัพเพื่อต้องการจะประเมินค่าศึกแม่ทัพฉีทำแบบนี้อยู่หลายวันจนนายกองถามไปว่าทำไมไม่ยอมบุกสักทีแม่ทัพฉีจึงบอกไปว่าที่เขาต้องทำแบบนี้เพื่อดูการเคลื่อนไหวของข้าศึกและทำให้ข้าศึกชะล่าใจถ้าพวกเขาไม่ยอมบุกสักทีแล้ววันไหนที่พวกมันไม่ทันตั้งตัวพวกเขาจะบุกทันทีนั่นคือแผนการของแม่ทัพฉีส่วนทางด้านเสือเฒ่าเขารู้สึกกังวลใจเรื่องนี้ที่กองทัพหมิงมาตั้งทัพอยู่ด้านหน้าแต่กลับไม่ยอมโจมตีพวกเขาสักทีแม่ทัพฉีมีชื่อเสียงในการวางกลยุทธ์เขาทำแบบนี้ต้องมีแผนการแน่เสือเฒ่าจึงบอกทุกคนว่าอย่าประมาทแม่ทัพฉีด้วยเด็ดขาด และในคืนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักนายกองจึงรีบเข้าไปแจ้งกับแม่ทัพฉีว่าตอนนี้คือโอกาสของพวกเขาแล้วพวกศัตรูจะได้ไม่ต้องระวังตัวแต่แม่ทัพฉีก็ไม่ทำพวกโจรสลัดคงคิดเหมือนกันว่าพวกเขาจะบุกและตั้งแนวรับไว้เป็นอย่างดีแน่นอนแต่ถ้าพวกเขาไม่ยอมบุกในสถานการณ์แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ข้าศึกชะล่าใจเข้าไปใหญ่และต่อไปจะไม่ทันระวังตัวเลยนั่นคือโอกาสในการบุกที่แท้จริงส่วนพวกโจรสลัดโลนินพวกนี้เอาแต่ดื่มเหล้าสังสรรค์ไม่ยอมเฝ้าเวรยามไม่ยอมตื่นตัวเสือเฒ่าจึงเข้ามาเตือนพวกโลนินพวกนี้ให้เลิกทำแบบนี้ซะแต่ดูท่าทางแล้วพวกโลนินพวกนี้ไม่ยอมรับคำสั่งของเสือเฒ่าคนนี้เลยพวกโลนินพวกนี้มันก็เหมือนพวกโจรที่ทำงานเพื่อเงินและปล้นสะดมข่มขืนผู้หญิงหาความสุขใส่ตัวเองเท่านั้นไม่สนใจใครทั้งนั้นทำให้พวกโลนินแข็งข้อต่อเสือเฒ่าและไม่ยอมฟังคำสั่งของเสือเฒ่า จนเช้าวันต่อมาแม่ทัพฉีมองดูแล้วว่าถึงเวลาที่จะบุกสักทีพวกมันคงตายใจที่พวกเขาไม่ยอมบุกเมื่อคืนพวกโจรสลัดคงนอนหลับกันหมดแล้วเขาจึงสั่งให้เตรียมทหารให้พร้อมเดินทัพให้เงียบที่สุดและสั่งให้นายกองไปบอกกับแม่ทัพอยู่ที่จะเป็นทัพเสริมถ้าได้ยินเสียงปืนใหญ่ให้รีบเดินทัพไปเจอกันบนยอดเขา ส่วนพวกโลนินที่ดื่มกันอย่างหนักเมื่อคืนก็นอนหลับไม่สนใจในการเฝ้ากำแพงค่ายและนั่นจะเป็นโอกาสดีของแม่ทัพฉีที่จะบุกโจมตีและแล้วปืนใหญ่ลูกแรกของแม่ทัพฉีก็ถูกยิงออกไปปืนใหญ่ยิงโดนกำแพงค่ายของพวกมันอย่างจังจนสามารถทำลายกำแพงของพวกมันไปได้ตอนนี้กำแพงแตกแล้วแม่ทัพฉีจึงสั่งให้ทุกคนบุกเข้าค่ายพวกมันทันทีพวกโลนินที่ไม่ทันระวังตัวก็ถูกทหารหมิงเข้าเล่นงานฆ่าตายไปหลายคนด้วยที่พวกมันไม่ทันระวังตัวพวกโลนินจึงไม่อาจจะต้านทัพของหมิงได้พวกมันจึงต้องถอยทัพส่วนเสือเฒ่าที่ตั้งค่ายอยู่ไม่ไกลจากกำแพงองค์ชายเหมาต้องการจะเกณฑ์คนไปช่วยเพื่อต้านทัพพวกทหารหมิงแต่เสือเฒ่าก็ห้ามไว้ก่อนตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วพวกเขาได้เสียค่ายกับแม่ทัพหมิงไปแล้วถ้าไปรบในตอนนี้พวกเขาต้องแพ้อย่างแน่นอนเสือเฒ่าต้องการชนะโดยไม่ให้คนของเขาต้องเสียหายหนักตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของพวกเขาเสือเฒ่าจึงบอกกับองค์ชายให้ถอนกำลังทันทีกลับไปสะสมกำลังใหม่ยังมีเวลาอีกมากที่โจมตีทัพหมิงทุกคนจะไม่มีทางเลือกจึงทำตามที่เสือเฒ่าได้สั่งการส่วนทัพของแม่ทัพอยู่ก็เดินทางมาถึงค่ายของพวกโจรสลัดแล้วฝีมือของแม่ทัพฉีได้สังหารพวกโจรสลัดไปหลายคนและยังสามารถยึดค่ายของพวกมันมาได้แม่ทัพฉีได้พิสูจน์แล้วว่าเขาเก่งในการศึกจริงและนั่นก็ทำให้แม่ทัพอยู่ยอมรับในตัวของแม่ทัพฉีจนมีชาวบ้านมาแจ้งว่ามีชาวบ้านหลายคนถูกขังในค่ายของพวกมันชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือด้วยด่วนแม่ทัพฉีเขาไม่รอช้าจึงรีบตรงเข้าไปเพื่อจะช่วยชาวบ้านชาวบ้านพวกนี้มีแต่ผู้ชายทั้งหมดมันมีอะไรที่แปลกไป แม่ทัพอยู่จึงสังเกตเห็นมีดของพวกญี่ปุ่นที่ตัวของชาวบ้านและพวกนี้ก็คือพวกโจรสลัดที่ปลอมตัวมาเพื่อจะสังหารแม่ทัพฉีแม่ทัพอยู่เขาจัดการพวกมันเขาเก่งในการต่อสู้เป็นอย่างมากไม่มีใครสามารถล้มเขาได้พวกมันพยายามสู้แต่ก็ไม่อาจจะสู้ได้ทำให้พวกมันจึงรีบถอยทัพแม่ทัพฉีจึงสั่งให้จัดการฆ่าพวกมันให้หมดพวกเขาตามพวกมันไปแต่นี่ก็คือกับดักของพวกมันพลปืนทหารญี่ปุ่นอยู่ตรงหน้าแม่ทัพฉีแล้วพวกเขาโดนยิงจงไม่อาจจะติดตามพวกโจรสลัดไปได้โชคดีที่แม่ทัพฉีบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแม่ทัพอยู่จึงบอกกับแม่ทัพฉีไปว่าส่วนใหญ่พวกนี้คือชาวหมิงที่ไม่มีทางไป พวกเขาจึงได้เข้าร่วมกับหวังจื้อเพื่อจะเป็นโจรสลัดสู้รบให้กับหวังจื้อและก็มีพวกญี่ปุ่นเข้าร่วมอยู่ด้วยพวกญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่โจรสลัดและพวกโรนินเท่านั้นพวกมันยังมีทหารญี่ปุ่นที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีเข้าร่วมด้วยพวกทหารจะเก่งที่สุดในกองโจรสลัดแม่ทัพฉีเข้าใจมาโดยตลอดว่าพวกโจรสลัดมีแต่พวกโจรที่ต้องการจะปล้นค้าเท่านั้นนี่มันมีทั้งทหารเข้ามาด้วยมันก็จะยิ่งยากที่จะรับมือได้ จนมีขุนนางจากวังหลวงเข้ามาหาทั้งสองคนขุนนางมาครั้งนี้เพื่อต้องการจับทั้งคู่เนื่องจากพวกขุนนางที่ไม่อยากจะเห็นใครได้ดีไปกว่าตนพวกขุนนางจึงได้ตั้งข้อหาแม่ทัพฉีและแม่ทัพยูที่ได้ปล่อยให้โจรสลัดได้หนีไปได้หาว่าทั้งคู่รู้เห็นเป็นใจกับพวกโจรสลัดเพื่อช่วยในการหลบหนีแต่เท้าหูรู้ดีว่าทั้งคู่ไม่ได้ทำอย่างแน่นอนแต่นี่เป็นคำสั่งจากวังหลวงแต่เท้าหูจึงไม่สามารถที่ช่วยได้ โดยข้อหาของแม่ทัพฉีมีน้อยกว่าแม่ทัพยูพอแม่ทัพยูเขาได้พ่ายแพ้ให้กับโจรสลัดส่วนแม่ทัพฉีสามารถรบชนะได้แต่ไม่อาจจะจับตัวหัวหน้าของพวกมันได้ แต่เท้าหูจึงสั่งให้แม่ทัพฉีกลับไปเก็บตัวอยู่ที่บ้านให้ทางการสอบสวนเรื่องนี้เก็บตัวจนกว่าจะปิดคดีนี้ได้ ส่วนแม่ทัพยูไม่อาจจะทำอะไรได้แล้วเขาจึงโดนจับตัวไปแต่เท้าหูสัญญาว่าเขาจะช่วยทั้งคู่เต็มที่หลังจากการชนะในครั้งนี้แม่ทัพฉีได้กลับไปบ้านไปอยู่กับฮูหยินคนรักของแม่ทัพแม่ทัพฉีจะมีการศึกษาอาวุธของพวกญี่ปุ่นปืนญี่ปุ่นยิงรุนแรงเป็นอย่างมากจนสามารถทะลุโล่ของพวกเขาได้ไม่ยากถ้าทัพหน้านำโล่แบบนี้ไปรบกับพวกมันก็มีแต่จะตายกันทั้งหมดแม่ทัพฉีจึงต้องการโล่ที่หนากว่านี้ส่วนดาบซามูไรก็คมเป็นอย่างมากสามารถฟันดาบของพวกเขาหักภายได้เพียงครั้งเดียวพวกเขาพยายามจะเลียนแบบแต่มันก็ยากที่จะทำไม่รู้วิธีการตีดาบพวกนี้จนมีทหารเข้ามาบอกว่าใต้เท้าหูได้ช่วยคดีแล้วจนแม่ทัพฉีได้พ้นผิดแล้วทุกคนต่างดีใจกับการได้รับอิสรภาพในครั้งนี้แต่แม่ทัพอยู่ในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆรอเวลาในการตัดสินแม่ทัพฉีจึงหาโอกาสเข้าไปเยี่ยมแม่ทัพอยู่ในคุกแม่ทัพฉีไม่เข้าใจที่ทำไมแม่ทัพอยู่ยังไม่ได้รับอิสรภาพสักที ในเมื่อพวกเขาไม่มีความผิดอะไรมีแต่พวกขุนนางที่ใส่ร้ายพวกเขาโดยที่พวกขุนนางไม่มีผลงานอะไรทั้งนั้นมีแต่จะแย่งชิงอำนาจกันไปมาแม่ทัพฉีได้รับอิสรภาพก็จริงแต่การได้รับอิสรภาพในครั้งนี้มันก็ได้มาจากที่ใต้เท้าหูติดสินบนกับพวกขุนนางแม่ทัพฉีไม่ชอบวิธีการแบบนี้แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันส่วนแม่ทัพยูเขาก็เกือบโดนตัดหัวโชคดีที่ใต้เท้าหูเขามาช่วยจ่ายเงินให้กับพวกขุนนางทำให้แม่ทัพยูรอดตายมาจากคมดาบของพวกขุนนางมาได้ ถึงใต้เท้าหูจะใช้วิธีการช่วยเหลือทั้งคู่ไม่ถูกต้องแต่อย่างน้อยทั้งคู่ก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้แม่ทัพยูจึงคิดเสมอว่านี่คือบุญคุณของใต้เท้าหู หลังจากที่แม่ทัพฉีได้รับอิสรภาพ ต่อไปหน้าที่ของเขาก็ต้องจัดการทำสงครามกับพวกโจรสลัดที่พวกมันกำลังสะสมกำลังเพื่อหาโอกาสบุกโจมตีพวกเขาอีกเป็นแน่ แต่กำลังทหารของเขาในตอนนี้ไม่อาจจะต้านทัพของพวกโจรสลัดได้ พวกมันมีกำลังคนที่มากถึง 20,000 คนในขนาดนี้ แม่ทัพฉีจึงต้องหากำลังเสริมที่ดีที่สุด แม่ทัพฉีต้องการคนที่แข็งแกร่ง มีความมุ่งมั่นในการปกครองบ้านเมือง และไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จนเขาได้ไปเจอกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง พวกเขากำลังปกป้องหมู่บ้านของตัวเอง จากคนที่เข้ามาลุกลานที่ดินที่มีค่าของพวกเขา โดยที่ดินที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ มีแร่ที่มีค่าอย่างแร่ทองคำเป็นจำนวนมาก และนั่นจึงทำให้ชาวบ้านต่างเมืองต้องการแร่ทองคำเป็นอย่างมาก จึงเกิดการแย่งชิงกันเกิดขึ้น ชาวบ้านที่นี่มีผู้นำอย่างต้าเฉิน ผู้ที่คอยปกป้องหมู่บ้านของตนจากผู้ลุกลานทุกคน แม่ทัพฉีได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกชาวบ้านที่อยู่ในที่นี้ ความสามัคคีในการปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง และแม่ทัพฉีได้เลือกแล้วว่าคนในหมู่บ้านนี้จะต้องเข้ามาเป็นทหารของเขาให้ได้ หลังจากนั้นไต้เท้าหูก็ได้เรียกแม่ทัพฉีเข้ามาพบ ไต้เท้าหูได้ยินคนมาบอกกับเขาว่า แม่ทัพฉีเอาเรื่องที่ไต้เท้าหูเป็นขุนนางที่ชอบติดสินบนกับพวกมีอำนาจ และไต้เท้าหูได้รับตำแหน่งมาก็เพราะเงินที่ซื้อจากตำแหน่งนี้มาได้ แม่ทัพฉีเอาเรื่องของเขาไปนินทาให้กับแม่ทัพยูได้ฟังจนเป็นเรื่องสนุกปากทำให้ไต้เท้าหูไม่พอใจ ไต้เท้าหูช่วยแม่ทัพฉีจากการถูกจับที่แม่ทัพฉีรอดคดีมาได้ก็เพราะเงินพวกนี้ ไต้เท้าหูจึงขอให้แม่ทัพฉีอย่าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองอีก พร้อมบอกไปว่าแม่ทัพฉีเก่งในการรบแต่การเมืองแม่ทัพฉีไม่มีความรู้จึงอย่าทำแบบนี้อีก และเงินก้อนนี้ไต้เท้าหูยกให้กับแม่ทัพฉีเพื่อตั้งกองทัพใหม่ขึ้นมา แม่ทัพฉีได้ฟัง เขาไม่มีคำพูดใดๆที่จะมาขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทำได้แต่พูดขอบคุณที่ช่วยเหลือมาโดยตลอด แล้วแม่ทัพฉีก็เดินจากไป หน้าที่ต่อไปของแม่ทัพฉีก็คือทำยังไงให้ชาวบ้านพวกนี้เข้ามาร่วมกับกองทัพของพวกเขาให้ได้ ตาเฉินพูดกับทุกคนชัดเจนว่าถ้าใครเข้าร่วมกองทัพถือว่าเป็นศัตรูกับเขา ยังไงพวกชาวบ้านก็ไม่มีวันเข้าร่วมกองทัพแน่ แม่ทัพฉีจึงต้องการคุยกับต้าเฉิน แต่ทุกคนก็ไม่อยากจะต้อนรับแม่ทัพฉี ตาเฉินจึงบอกให้แม่ทัพกลับไปซะหน้าที่ในการรบไม่ใช่ของพวกเขา แม่ทัพฉีจึงยื่นข้อเสนอให้กับชาวบ้านที่นี่ ถ้าชาวบ้านที่นี่เขาร่วมรบกับเขา แม่ทัพฉีจะส่งทหารมาคุ้มกันชาวบ้านที่นี่และแร่ทองคำครอบครัวทุกคนจะปลอดภัยจากพวกที่ต้องการแร่ทองคำแต่ดูท่าทางแล้ว ตาเฉินก็ไม่ได้สนใจข้อเสนอนี้ แม่ทัพฉีจึงถามไปว่า แล้วจะให้เขาทำยังไง ตาเฉินจึงจะเข้าร่วมกับเขาได้ ตาเฉินจึงเสนอไปว่า ถ้าอย่างนั้นต้องดวลด้วยหมัดกัน ตาเฉินอยากจะรู้ฝีมือของแม่ทัพคนนี้ แม่ทัพฉีรับข้อเสนอนี้ทันที และการต่อสู้มือเปล่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตาเฉินไม่อาจจะสู้แม่ทัพฉีได้ ตาเฉินจึงต้องใช้อาวุธ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรแม่ทัพฉีได้เลย จนตาเฉินเกิดพาทำให้เสาล้ม และลูกของตาเฉินที่อยู่ด้านบนกำลังจะตกลงมาทำให้แม่ทัพฉีจึงรีบเข้าไปช่วย และนั่นก็ทำให้ต้าเฉินได้เห็นถึงความดีของแม่ทัพรักชีวิตทุกคนพร้อมเข้าช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ ตาเฉินจึงตกลงจะเข้าร่วมกองทัพของแม่ทัพฉี และให้แม่ทัพฉีทำตามสัญญาให้ส่งทหารมาดูแลคนในหมู่บ้าน และแร่ทองคำของพวกเขา หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มการฝึก แม่ทัพฉีได้คิดค้นวิธีรับมือกับดาบซามูไรของพวกญี่ปุ่น ด้วยทวนนี้จะมีหลายแขนงที่สามารถรับดาบของพวกโจรสลัดได้ พร้อมติดกิ่งไม้ในการอำพรางอาวุธ การฝึกพวกเขาต้องฝึกกันอย่างหนักและคิดค้นปืนในการตอบโต้ศัตรูนั่นก็คือ ปืนสามตา ที่มีความรุนแรงไม่แพ้ปืนของพวกโจรสลัด พร้อมกับโล่ที่ทำขึ้นมาใหม่ ให้มีความหนามากขึ้นเพื่อจะป้องกันกระสุนจากปืนของข้าศึกได้ แม่ทัพฉีจัดการทุกอย่างเตรียมความพร้อมรับมือเป็นอย่างดี ส่วนเสือเฒ่าคาวาสวะได้รวบรวมกำลังได้มากถึง 20,000 นาย มากกว่าเดิมหลายเท่า พวกเขาได้เดินทัพมาถึงท่าน้ำแล้ว พร้อมวางแผนในการโจมตีทหารหมิงอีกครั้ง โดยครั้งนี้เสือเฒ่าต้องการจัดการแม่ทัพฉี ถ้าไม่มีแม่ทัพคนนี้ศึกครั้งนี้พวกเขาจะต้องชนะอย่างแน่นอน พวกเขาได้ยินมาว่าแม่ทัพฉีได้คัดทหารใหม่เข้ามาร่วมกองทัพ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นศึกครั้งนี้ไม่อาจจะประมาทกองทัพหมิงได้ องค์ชายเหมาที่มั่นใจกำลังตนเป็นอย่างมาก พวกเขามีกำลังมากกว่าพวกหมิง แล้วทำไมเสือเฒ่าไม่ยอมบุกเมืองหลวงสักที องค์ชายเหมาอยากจะฆ่าแม่ทัพฉีเร็วๆ เพื่อจะได้จัดการคนที่เก่งคนนี้ออกไปให้พ้นทาง และองค์ชายเหมาก็ยังสงสัยว่าทำไมเสือเฒ่าต้องแบ่งทัพออกเป็น3ทัพด้วย ทำไมไม่รวมทัพเดียวและบุกเมืองหลวงเลย เสือเฒ่าจึงบอกแผนการของเขาให้กับทุกคนได้รู้ การศึกครั้งนี้เสือเฒ่าต้องการชนะเท่านั้น ห้ามแพ้ด้วยเด็ดขาด เสือเฒ่าได้วางกองรบออกเป็น3กองทัพ กองทัพแรกคือทัพของโลนิน โดยจะทำการบุกโจมตีที่เมืองหนิงไห่ จะทำให้ทัพหมิงยุ่งกับการโจมตีพวกโลนิน ทัพที่2พวกเขาจะนำทหารบุกเข้าเมืองไทโจ เมืองหลวง และกองทัพสุดท้ายจะบุกโจมตีเมืองฉินเหอ เมืองที่มีครอบครัวของเหล่าทหาร และครอบครัวของแม่ทัพฉีอยู่ที่นั่น ระหว่างปกป้องบ้านเมืองกับการปกป้องครอบครัว แม่ทัพฉีจะต้องเลือกสักทาง และจะทำให้พวกเขาได้เปรียบในการโจมตี ไม่ว่าแม่ทัพฉีจะเลือกทางไหนก็เป็นผลดีต่อพวกเขา ส่วนทางด้านแม่ทัพฉีก็กำลังประชุมวางแผนในการรบ ตอนนี้พวกโจรสลัดมีมากกว่า 20,000 คน ไม่เคยมีมากแบบนี้มาก่อน การวางแผนในการรบในครั้งนี้ต้องรัดกุมเป็นอย่างมาก แม่ทัพฉีมีกำลังคนแค่ 3,000 คนเท่านั้น ตอนนี้แผนการของพวกเขาแทบจะไม่มีเหลือแล้ว ไม่รู้ว่าจะรับมือกับพวกโจรสลัดยังไงดี กองทัพพวกโจรสลัดกำลังตั้งทัพใกล้3เมืองใหญ่ ทั้งเมืองหนิงไห่ เมืองไทโจหรือเมืองฉินเหอ พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกมันจะโจมตีที่ไหนกันแน่ แม่ทัพฉีจึงเสนอไปว่า ถ้าอย่างนั้นเขาจะนำกำลังคนของเขาประจำการสัก1 ใน 3เมืองแห่งนี้เพื่อดูสถานการณ์ ถ้าพวกมันโจมตีเมืองไหนคอยยกทัพไปช่วยเมืองนั้นไต้เท้าหูก็เห็นด้วย เขาจึงสั่งการให้แม่ทัพฉียกกองกำลังไว้ที่เมืองหนิงไห่ ส่วนไต้เท้าหูจะอยู่สั่งการที่เมืองไทโจ เมืองหลวง และเมืองฉินเหอไม่ใช่เมืองใหญ่ ไม่มีอะไรที่พวกมันจะเข้าโจมตีได้ จึงไม่มีการจัดกำลังไปประจำการอยู่ที่นั่น ส่วนพวกโลนินก็ถูกสั่งมายังเมืองหนิงไห่ พวกมันไม่มีกลยุทธ์ ไม่มีการวางแผนในการสู้รบ โลนินพวกนี้จะชอบพุ่งชนข้าศึกแบบไม่มีการกลัวอะไร พวกมันบ้าดีเดือดทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน จนพวกโลนินได้มาเจอกับกองทัพของแม่ทัพฉีอยู่ตรงหน้าของพวกมันแล้ว ดูเหมือนว่าพวกโลนินพวกนี้ไม่มีความกลัวต่อกองทัพหมิงแต่อย่างใด และหัวหน้าโลนินจึงสั่งให้บุกทันที แม่ทัพฉีที่เห็นโจรสลัดกำลังพุ่งเข้ามา เขาจึงบอกให้แยกกระบวนทัพเพื่อพวกมันซุ่มโจมตีพวกเขาได้ ทหารหมิงตั้งโลพร้อมตั้งแนวรับ พวกโลนินจึงเตรียมปืนพร้อมยิง ปืนถูกยิงออกไป แต่ก็ไม่อาจจะทำอะไรโล่ของพวกทหารหมิงได้ เพราะโล่พวกนี้คือโล่ที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อรับมือกับปืนของพวกมัน หัวหน้าโลนินเห็นอย่างนั้นก็ไม่สามารถใช้ปืนได้แล้ว จึงสั่งให้บุกประจันบานทันที การรบของพวกโลนินไม่มีแบบแผนการรบ และนั่นก็ทำให้พวกมันไม่อาจจะทำอะไรทหารหมิงได้ ทหารหมิงมีทั้งปืนสามตา โล่ที่แข็งแกร่ง และหอกแบบใหม่ที่รับมือกับดาบซามูไร โลนินที่ไม่อาจจะสู้ได้แล้วทำให้หัวหน้าของโลนินจึงสั่งให้ถอยทัพทันที การรบในครั้งนี้ทำให้พวกโลนินตายไปเกือบ 30 คน แต่ทหารหมิงไม่มีการสูญเสียใดๆ จนพวกเขาได้ข้อความมาว่า ตอนนี้ทหารญี่ปุ่นกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองฉินเหอ เมืองที่ครอบครัวของพวกเขาอยู่ที่นั่น ทำให้ทหารทุกคนต่างกังวลใจเป็นห่วงครอบครัวของตัวเองเป็นอย่างมาก พวกเขาอยากจะกลับไปช่วยครอบครัวของตัวเอง แม่ทัพฉีก็เลยบอกว่า อย่าให้ข้าศึกหลอกพวกเขาได้ แม่ทัพจึงอธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่า พวกมันต้องการจะหลอกทุกคนให้เดินทัพไปที่เมืองที่พวกมันไม่ต้องการจะโจมตี และเมืองที่พวกมันต้องการจะโจมตีมากที่สุด และจะทุ่มกำลังทั้งหมดนั่นก็คือ เมืองไทโจ เมืองหลวงของแผ่นดินจีน นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริง แต่ถ้าพวกมันโจมตีเมืองฉินเหอจริง พวกมันก็คงไม่นำกำลังมากมายขนาดนั้นเข้าสู่รบเป็นแน่ และแม่ทัพก็มั่นใจมีคนที่เขาไว้ใจที่ปกป้องที่นั่นได้ นั่นก็คือภรรยาของแม่ทัพนั่นเอง เธอเก่งในการต่อสู้ เก่งในการวางแผนรบไม่ต่างจากแม่ทัพฉี แม่ทัพฉีมั่นใจว่าที่นั่นต้องปลอดภัย แต่ดูท่าทางแล้วทุกคนก็ยังกังวลใจอยู่ดี ด้วยการนี้ทำให้แม่ทัพจึงสั่งให้นายกองนำกำลังครึ่งหนึ่งกลับไปช่วยเมืองฉินเหอ ให้ทุกคนจะได้สบายใจ แล้วที่เหลือจะยกทัพไปเมืองไทโจปกป้องเมืองหลวงให้ได้กำลังคนของพวกเขาก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่งของกองทัพทั้งหมดนายกองยังกังวลใจว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถรับมือทหารญี่ปุ่นถึง 20,000 นายได้แต่แม่ทัพฉีก็มั่นใจทหารของเขาทุกคนทหารทุกคนถูกฝึกมาเพื่องานนี้ปกป้องแผ่นดินจากผู้ลุกลานถึงตายก็ยอมส่วนทางด้านเมืองฉินเหอที่มีทหารประจำการแค่200นายเท่านั้นตอนนี้ทหารญี่ปุ่นบุกมาถึงเมืองฉินเหอแล้วฮูหยินจึงสั่งให้รวมคนพวกเธอจะต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านของพวกเธอเองฮูหยินจะควบคุมกองทัพนี้เองทหารทั้งชายและหญิงเขารวมรบเพื่อปกป้องบ้านเกิดของตัวเองส่วนนายกองของแม่ทัพฉีที่กำลังเร่งเดินทัพไปช่วยเมืองฉินเหอพวกเขาเร่งเดินทัพกลับไปช่วยครอบครัวของพวกเขาให้ได้ทันเวลา ตัดฉากมายังแม่ทัพฉีตอนนี้เขาเร่งเดินทัพใกล้เมืองไทโจวแล้วจนมีม้าเร็วเข้ามาบอกว่าตอนนี้พวกญี่ปุ่นได้ตั้งค่ายห่างจากเมืองไทโจวอยู่4 ลี้ ส่วนในเมืองใต้เท้าหูและทหาร 3,000 นายกำลังจัดทัพเพื่อปกป้องเมืองไทโจวจนถึงเวลาที่แม่ทัพฉีได้บุกเข้ามาในเมืองแต่ก็ต้องมาเจอกับกองทัพญี่ปุ่นที่จัดทัพเพื่อบุกโจมตีทหารหมิงเขาจัดการทหารญี่ปุ่นทั้งโล่ที่หนาขึ้นและทวนที่มีหลายแขนงขบวนทัพและอาวุธที่แปลกใหม่เสือเทาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเขาจึงสั่งให้ทหารเข้าปิดล้อมทางด้านหน้าและด้านหลังและฆ่าให้หมดและทหารหมิงก็ถูกปิดล้อมทั้งสองด้านพวกมันใช้ไม้ไผ่ยาวทะลวงโล่ของพวกเขาจนตอนนี้ขบวนรบของแม่ทัพฉีจะต้านไม่ไหวแล้วแม่ทัพฉีจึงสั่งให้ทุกคนถอยทัพเข้าซอยแคบรวมพลกันต้านพวกมันแม่ทัพฉีต้องการตัวของแม่ทัพของพวกมันหามันให้เจอจนเขาขึ้นไปที่สูงเพื่อหาตัวเสือเฒ่าให้เจอตอนนี้เขาเจอเสือเฒ่าแล้วแม่ทัพฉีจะนำทางบนหลังคาแล้วให้ทหารตามเขามา ส่วนทางด้านเสือเฒ่ามีทหารมารายงานว่าทัพของแม่ทัพฉีได้แบ่งกำลังไปตามตอกซอกซอยเพื่อจะเข้ามาถึงตัวเสือเฒ่า เสือเฒ่าจึงวางแผนรับมือเขามีแผนจะตอนให้พวกแม่ทัพฉีไปยังถนนใหญ่แล้วจะตีวงล้อมและสังหารทั้งหมดเสือเฒ่าจึงสั่งให้องค์ชายเหมาและพวกโลนินอยู่หลังท้ายปกป้องค่ายตั้งที่มั่นให้ได้แต่ดูท่าทางองค์ชายเหมาเขาไม่พอใจในคำสั่งนี้เขาต้องการจะรบเพื่อจะฆ่าแม่ทัพฉีแต่นี่ให้อยู่หลังท้ายด้วยคำสั่งของเสือเฒ่าองค์ชายเหมาจึงไม่สามารถที่จะขัดได้ ส่วนพวกแม่ทัพฉีพยายามฝ่าทหารญี่ปุ่นเข้าไปใกล้กับเสือเฒ่าให้ได้มากที่สุดตอนนี้แม่ทัพฉีได้อยู่ตรงหน้าเสือเฒ่าแล้วแม่ทัพฉีจึงสั่งให้บุกทันทีจัดการเสือเฒ่าให้ได้แต่พวกเขาก็ต้องเจอปืนและธนูโดนถล่มอย่างหนักทั้งด้านล่างในด้านบนจนไม่อาจจะเคลื่อนพลเข้าใกล้เสือเฒ่าได้พวกเขากำลังถูกปิดล้อมอย่างหนักถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปพวกเขามีหวังจะจบชีวิตอยู่ที่นี่แน่ ส่วนองค์ชายเหมาและหัวหน้าโลนินที่อยู่หลังท้ายกระบวนรบพวกเขาต้องการจะรบเป็นอย่างมากแต่ติดที่มีคำสั่งของเสือเฒ่า หัวหน้าโลนินจึงเข้ามาบอกว่าถ้าอยากจะรบก็ควรจะสู้ไม่ต้องฟังคำสั่งของเสือเฒ่าแล้วถ้าทัพของพวกโลนินและทัพขององค์ชายเหมาร่วมมือกันศึกครั้งนี้ต้องชนะเป็นแน่และนั่นก็ทำให้องค์ชายเหมาก็เห็นด้วยเขาจึงไม่สนใจคำสั่งของเสือเฒ่าอีกต่อไปแล้วพวกเขาจะเป็นทัพหน้าฆ่าแม่ทัพฉีให้ได้ พลปืนขององค์ชายเหมาเข้าประจำการเสือเฒ่าเห็นอย่างนั้นก็เริ่มจะไม่พอใจทำไมไม่ยอมทำตามแผนแต่เสือเฒ่าก็อยากจะรู้ฝีมือลูกศิษย์คนนี้เหมือนกันว่าเขาจะจัดการกับแม่ทัพฉีได้ไหมทำตามที่เสือเฒ่าได้สอนมาได้หรือเปล่าปืนชุดแรกถูกยิงออกไปปืนญี่ปุ่นกำลังจะฆ่าทหารหมิงทุกคนได้รับบาดเจ็บหนักพวกโลนินจึงจะเข้าไปปิดเกมนี้แต่ขณะนั้นเองพลปืนของแม่ทัพฉีก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาปืนใหญ่ของทัพหมิงถล่มญี่ปุ่นไปอย่างหนักจากที่ญี่ปุ่นได้เปรียบพวกมันกลับต้องเสียท่ากับทหารหมิงจนได้แม่ทัพฉีนำกำลังจัดการกับพวกมันให้หมดส่วนทางด้านเมืองฉินเหอตอนนี้ทหารญี่ปุ่นกำลังโจมตีอย่างหนักฮูหยินและพวกชาวบ้านพยายามปกป้องเมืองอย่างเต็มที่ตอนนี้พวกมันกำลังพังประตูเมืองเข้ามาแล้วทหารญี่ปุ่นระเบิดประตูเมืองได้สำเร็จพวกมันกำลังเข้ามาเล่นงานทุกคนในขณะนั้นเองนายกองของแม่ทัพฉีก็เข้ามาถึงจนได้พวกเขาเร่งช่วยทุกคนสู้และสุดท้ายทหารหมิงก็สามารถจัดการทัพของญี่ปุ่นลงไปได้พวกเขาสามารถปกป้องเมืองฉินเหอได้สำเร็จส่วนทางด้านเสือเฒ่าที่ตอนนี้แทบจะไม่เหลือทหารแล้วพวกเขาต้องถอยทัพกันอีกครั้งแม่ทัพฉีและทหารก็พยายามไล่ล่าเสือเฒ่าเพื่อจะปิดศึกครั้งนี้ให้ได้ จนสุดท้ายแม่ทัพฉีก็ตามมาทันเสือเฒ่าที่เห็นอย่างนั้นจึงสั่งให้องค์ชายเหมารีบขึ้นเรือหนีไปซะเสือเฒ่าไม่อาจจะไปกับองค์ชายได้ตนไม่สามารถไปสู้หน้าใครได้อีกแล้วเพราะตัวเองต้องแพ้กับทัพหมิงถึง2 ครั้งเสือเฒ่าจึงขอสู้ตายอยู่ที่นี่ก่อนจากการเสือเฒ่าได้ย้ำไปว่าอย่าได้ทำสงครามกับทหารหมิงอีกต่อไปเพราะทหารหมิงแข็งแกร่งเกินไปที่พวกเขาจะต้านได้องค์ชายเหมาได้ขึ้นเรือแล้วก็จากไป ส่วนเสือเฒ่าก็รอแม่ทัพฉีเพื่อการต่อสู้นี้จะได้ตัดสินกันทางคู่จึงดวลดาบกันและการฟันดาบครั้งแรกดาบของแม่ทัพฉีถึงกับหักทันทีดาบของญี่ปุ่นคมไม่อย่างมากแม่ทัพฉีจะต้องใช้ดาบแบบนี้เข้าต่อสู้เสือเฒ่าที่อายุมากแต่มีฝีมือในการต่อสู้ก็ไม่ธรรมดาการต่อสู้ที่กินเวลานานก็เริ่มทำให้เสือเฒ่าเริ่มเหนื่อยจนจะไม่ไหวแล้วและสุดท้ายเสือเฒ่าก็ไม่อาจชนะแม่ทัพฉีได้เสือเฒ่ายอมรับว่าแม่ทัพฉีเก่งกว่าเขาและเสือเฒ่าก็ขอตายด้วยคมดาบของตัวเองทหารหมิงสามารถกำจัดพวกโจรสลัดพวกนี้ได้สำเร็จและหลังจากนั้นก็ไม่มีการลุกรานจากพวกญี่ปุ่นแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ใครที่ชอบแนวต่อสู้และอยากดูหนังที่ผมนำมาสปอยก็อย่าลืมแอดไลน์ตามภาพที่บนหน้าจอนะครับมีหนังหลายแนวหลายเรื่องให้ดูเยอะมาก